อันนี้ มันขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่า ความสามารถในการสื่อสารของแต่ละคนเนาะ นะครับบางคนอาจจะมีทักษะในเรื่องของ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมความปลอดภัยนะอาจจะใช้เวลาว่างๆไปคุยกับเขาแบบเพื่อน คุยแบบผมคุยแบบกับพี่แบบเพื่อนนะผมคุยกับพี่ในแบบว่าคนเพื่อนร่วมงานในความห่วงใยอะไรประมาณนี้อาจารย์เนาะ ทบทวนเขาบอกเขานะครับ ยิ่งเวลาพนักงานเจอพนักงานคนหัวดื้อหัวรั้นอย่าหนีเขานะ เราถ้ายิ่งหนีเขาอ่ะเขายิ่งไม่ฟังเรา แต่ถ้าเรายิ่งเข้าหาเขาอ่ะวันหนึ่งเขาจะกลายเป็นเพื่อนเรานะ อันนี้ผมพูดจากสิ่งที่ผมเคยเจอนะ คือเป็นคนที่แบบเคยเจอแบบคนที่ไม่เอาเรื่อง safety เลยแบบ พูดประมาณว่าไม่เอาเลยอ่ะ
อืมอืม
แล้วเรายิ่งเข้าหาเขาเรายิ่งไอ้นี่เขาสรุปแล้วกลายไปไปมาๆคือกลายเป็นเพื่อนกันกลายเป็นสนิทกันอะไรเงี้ย แล้วเรื่องความปลอดภัยมันก็จะง่ายสำหรับเราเนาะถ้ายิ่งเราหนีเขาเราอะไรเขาอ่ะความกดดันก็อยู่ที่เรา เพราะบางที่เขาโทษ safety นะ พนักงานไม่ทำตามกฎระเบียบเขาโทษ safety นะ บางที่นะผมว่าบางที่นะ ประมาณนี้เนาะ enforcement ในที่นี้หมายถึงเป็นการออกระเบียบข้อบังคับเนาะ จริงๆ enforcement ก็คือบทลงโทษแต่นี่คือออกระเบียบข้อบังคับ เรากำหนดชัดเจนเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับกฎระเบียบข้อบังคับในการขับโฟล์คลิฟต์ นะคุณกำหนดมาเลย1 2 3ต้องทำอะไรบ้าง นะครับเนาะเรื่องความเร็วเรื่องป้ายเตือนเรื่องการขับขี่เรื่องการบำรุงรักษาเรื่องการสวมใส่อุปกรณ์นะคุณเอามาเรียบเรียงเป็น ออกเป็นกฎระเบียบเนาะ อันนี้ไปเร็วนิดนึงเนาะอาจารย์
ได้ครับ
อันนี้มันเป็นเรื่องการประเมินนะครับหน่วยงานของคุณเองว่าคุณเนี่ยมีความพร้อมเรื่องเกี่ยวกับ มาตรการหรือการจัดการเกี่ยวกับรถโฟล์คลิฟต์หรือเปล่า มันมีทั้งหมด20ข้อแล้วอาจารย์ น่าจะใช้เวลาเยอะ
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่อาจารย์ได้อยู่
ได้เหรอนะ
ได้ได้ได้
ข้อที่หนึ่งเนาะคุณดูว่าหน่วยงานของคุณมีระเบียบเกี่ยวกับการจัดการเรื่องเครื่องจักรกลหนักเบาหรือเปล่าเช่นรถโฟล์คลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยนะถ้าคุณมีคุณก็ติ๊ก1ไม่มีก็ติ๊ก0นะลองทำไปด้วยก็ได้นะครับผมจะพูดเร็วๆนะ2ไอหน่วยงานของคุณบริษัทคุณมีคู่มือแนะนำเกี่ยวกับการตรวจสภาพรถโฟล์คลิฟต์หรือเปล่า3เอกสารสนับสนุนเมื่อพนักงานต้องการสามารถเปิดอ่านได้ถูกหรือเปล่าคู่มืออย่างเงี้ยเวลาจะอ่านเปิดฝาน้ำมันเปิดที่ตรงไหนอะไรเงี้ยมีหรือเปล่า นะครับ4นะครับเอกสารสนับสนุนตามข้อ1ข้อ2มีหรือเปล่า นะครับไม่ใช่มีแต่ลมปากเนาะต้องมีลายลักษณ์อักษรนะครับแล้วถูกมาใช้จริงหรือเปล่า ไม่ใช่มีไว้แบบติดไว้ที่บอร์ดอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือข้อที่4นะ ข้อที่5พนักงานผ่านการตรวจสุขภาพทั่วไปอันนี้เป็นการตรวจสุขภาพทั่วไป จริงๆก็ไม่ได้ข้อกำหนดหรอกนะแต่คุณสังเกตไหมเวลาคุณไปทำใบขับขี่รถอ่ะเขายังต้องตรวจสุขภาพเลย แต่เนี้ยมันก็คือเครื่องจักรมันคือรถเหมือนกัน นะครับคุณก็ต้องตรวจนะครับซึ่งมันเป็นไปตามกฎหมายเรื่องการตรวจสุขภาพพนักงานสวัสดิการพนักงานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันอาจจะไม่ได้เข้มงวดเหมือน confined space ใช่ไหม แต่ตรวจต้องคุณขับรถก็ต้องตรวจนะครับ ข้อที่ 6 พนักงานควบคุมรถโฟล์คลิฟต์ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติ นะครับทฤษฎีและปฏิบัติหรือเปล่า นะครับพนักงานอบรมนะครับในภาคสนามมีพี่เลี้ยงครบ30ชั่วโมงหรือเปล่าผมคิดว่า30ชั่วโมงนี้เอามาจากโอชา30ชั่วโมงน่าจะมาจากโอชา นะ
อ่าฮะ
8นะครับพนักงานควบคุมโฟล์คลิฟต์มีอายุงานเกิน3ปีหรือเปล่าอันนี้เป็นข้อกำหนดของหน่วยงาน ในการแบ่ง criteria นะครับของ skill ของ competency ในของพนักงานขับรถโฟล์คลิฟต์9พนักงานได้ถูกเข้มงวดเกี่ยวกับการ ดูสายรัดเข็มขัดหรือเปล่า belt หรือเปล่า นะครับ เนาะ ผู้ใดไม่ใช้ถือว่าฝ่าฝืนบางที่ก็ไม่ใช่ถือว่าฝ่าฝืนนะ10พนักงานทราบหรือเปล่าว่าโฟล์คลิฟต์เนี่ยต้องควบคุมความเร็วที่เท่าไหร่ นะพนักงานรู้หรือเปล่านะครับ11พนักงาน นะครับทำงานร่วมในพื้นที่โฟล์คลิฟต์เนี่ยถูกกำหนดด้วยเส้น ทึบ โทษทีอาจารย์ถูกกำหนดให้สวมใส่เสื้อแจ็คเก็ตสะท้อนแสงอันนี้เป็นข้อกำหนดของหน่วยงาน นะครับบางคนใส่เสื้อสะท้อนแสงเป็นสีเขียวๆอะ อย่างตอนนี้บริษัทซับของบริษัทผมอะก็กำหนดให้ใส่เสื้อสะท้อนแสงสีเขียวเสื้อเนี้ยเนาะ
อ่า
หน่วยงานมันมีหรือเปล่า12โฟล์คลิฟต์ถูกตรวจสภาพก่อนใช้งานประจำวันหรือเปล่า13โฟล์คลิฟต์ตรวจข้อบกพร่องนะครับถูกแจ้งให้หัวหน้างานทราบหรือเปล่า นะครับคือเรามีกรอบ ข้อนี้หมายถึงว่ามีกรอบในการแจ้งให้หัวหน้างานทราบหรือเปล่าเวลาเกิดในข้อผิดพลาดในการตรวจข้อบกพร่องของรถโฟล์คลิฟต์อย่างเงี้ย14ติดตั้งสัญญาณไฟหรือเปล่านะครับมีหลังคาป้องกันการตกหรือเปล่านะครับ15โฟล์คลิฟต์เป็นสีโทนสว่างหรือเปล่านะครับคือส่วนใหญ่เป็นหลักสากลเนาะอุปกรณ์เครื่องจักร ไม่ใช่แค่โฟล์คลิฟต์นะเครื่องจักรเนี่ยก็เป็นสีแบบสีสว่างสีส้มอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ นะครับ16นะครับพื้นที่อนุญาตโฟล์คลิฟต์มีป้ายหรือเปล่าป้ายบริเวณพื้นที่อ่ะมีกำหนดไหมโฟล์คลิฟต์ห้ามเข้านะอะไรเงี้ยเป็นการพื้นที่ทำงานโฟล์คลิฟต์อะไรมีป้ายหรือเปล่า17หน่วยงานมีการจัดการเรื่องการทำงานพื้นที่โฟล์คลิฟต์ชัดเจนหรือเปล่ามีการขีดสีซีเส้นมีการทำรั้วมีการติดกระจกนะครับมีจุดจอดหลังเลิกใช้หรือเปล่านะ18มีแผนการซ่อมแผน PM หรือเปล่า19เมื่อปฏิบัตินะครับงานในการโหลดวัตถุขึ้นมาเนี่ยนะครับ เป็นการกำหนดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงหรือเปล่า นะพื้นที่ที่เขายกสินค้าเนี่ยเฮ้ยบอกพนักงานนะเป็นพื้นที่เสี่ยงอย่าเข้าไปนะไม่เกี่ยวข้องอย่าเข้าไปอย่าไปอยู่จุดที่เขายกวางโหลดงานสินค้าเนี่ยคุณมีหรือเปล่านะมีประกาศบอกหรือเปล่า และสุดท้ายมีการตรวจติดตามความปลอดภัยเกี่ยวกับโฟล์คลิฟต์หรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้ามีคุณก็ใส่1 1 1แล้วมารวมคะแนนพอรวมคะแนนปุ๊บเนี่ยคุณก็ไปดูเกณฑ์การประเมินหรือผลการประเมิน นะครับมันก็จะมีอยู่ประมาณ4เล้ง นะ0 ถึง 10สมมติว่าคุณประมวลมาแล้วเนี่ยนะคะแนนได้10คะแนน นะ0 ถึง 10คะแนนเนี่ยคุณต้องปรับปรุงนะ ต้องมอบหมายต้องทำทีมเซตทีมงานเซตระบบทำระบบใหม่ นะครับ11เล้ง11ถึง14มันอยู่ในส่วนของพอใช้นะครับให้หน่วยงานหรือต้นสังกัดเนี่ยศึกษาเพิ่มเติมหรือแก้ไขในส่วนที่มันบกพร่อง 15 ถึง 17 คะแนนเนี่ยคุณจะถือว่าดีอยู่ในเกณฑ์ดีนะแต่บริหารจัดการควบคุมได้ดีแต่คุณก็ต้องไปดูจุดบอดจุดที่ยังไม่มี นะ18 ถึง 20 คะแนนหมายถึงดีมากประมาณว่าคุณอยู่ในเกณฑ์ดีอ่ะไม่ต้องทำอะไรแล้วอย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นคุณไปดูว่า ในเกณฑ์ตามข้อกำหนดนี้คุณมีกี่คะแนน ประมาณนี้นะอาจารย์
ครับ
เดี๋ยวสไลด์ให้ตอนหลังอบรมเนาะ ก็ไปดูเอานะครับ
สไลด์ขออนุญาตสไลด์ส่งลิงก์ให้ในช่องแชทนะครับส่งลิงก์ให้แล้วเมื่อกี้ มีคนขอมาเลยส่งให้ละ
ได้
ท่านก็ไปโหลดเอาส่วนใครจะสอบก็ เดี๋ยวหลังเสร็จอบรมเสร็จเนาะส่งลิงก์ให้ในไลน์กลุ่มใหญ่
ครับ
ครับ
ข้อสอบอ่ะข้อมูลอยู่ในนี้หมดเลยครับข้อมูลอยู่ในนี้
อ่า ครับ
ต่อเลยเนาะอาจารย์การตรวจติดตามความปลอดภัยเกี่ยวกับโฟล์คลิฟต์นะอย่าลืมนะครับโฟล์คลิฟต์
ครับผมเชิญครับ
นะครับเหมือนกันเหมือนงานอื่นเนาะต้องตรวจติดตามนะครับเราตรวจเรื่องอะไรบ้างนะครับมาดูเรื่องที่หนึ่ง ตรวจติดตามเกี่ยวกับตัวรถส่วนควบ นะครับอุปกรณ์มันเกิดการหมุนมันเกิดการวิ่งเกิดการใช้งานทุกวันนะครับเราจะต้องติดตาม นะครับตัวรถส่วนควบเนาะสองติดตามพื้นที่การทำงาน นะครับลักษณะพื้นที่ของเรา สามติดตามคุณสมบัติพฤติกรรมนะครับของการใช้โฟล์คลิฟต์นะครับเหมือนเป็นการตรวจหน้างานเหมือนกันนะครับพื้นที่โฟล์คลิฟต์นะครับคุณดูพฤติกรรมนี้ว่าเขามีพฤติกรรมแบบไหน บางคนเอ้ย มี safety ยืนอยู่เนี่ยแบบไม่ค่อยเจอจุดบอดเนาะแต่พอหันหลังเนี่ยแล้วดูกล้องวงจรปิดเนี่ยโอ้โหมันเลยครับ แข่งกันเหมือนแรลลี่เลย เนาะเพราะฉะนั้นดูเนาะค่อยๆปรับนะครับพฤติกรรม พนักงานที่ขับโฟล์คลิฟต์ ต้องค่อยๆปรับ จะไปฟันธงจะไปทีเดียวผมบอกเลยไม่ได้ผล ค่อยๆปรับเนาะ แล้วก็ ต่อมานะครับตรวจติดตามเกี่ยวกับเอกสารสนับสนุนคุณต้องทำให้เอกสารเนี่ยเป็นปัจจุบัน ต้องให้เหมาะสมกับองค์กร อะไรที่เป็น checklist ในการขับอะไรเป็นที่ checklist ในการตรวจอะไรไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องตัดออก อะไรที่จะต้องเพิ่มเติมนะครับ จะต้องใส่ให้ครบถ้วนเนาะ ต่อมาตรวจติดตามเรื่องเกี่ยวกับการทำงานร่วมกันนะครับหรือการทำงานทับซ้อน overlap อะไรเงี้ยนะครับต้องดูว่าเฮ้ยเราไปทับซ้อนพื้นที่จุดอื่นหรือเปล่าอันนี้มันเป็นหลักพื้นฐานของความปลอดภัยในการใช้เครื่องจักรอยู่แล้วทุกชนิดเนาะ ขยายความส่วนควบตัวรถนะครับเข็มขัดเบาะนั่งผมพูดอย่างนี้ดีกว่ารวมๆขององค์ประกอบของรถโฟล์คลิฟต์ดีกว่า นะครับเป็นการทวนสอบ หรือดูข้อที่7ครับติดตั้งอุปกรณ์ถังดับเพลิงบางที่กำหนดเลยนะว่าจะต้องมีถังดับเพลิงประจำรถ บางที่ก็ไม่เป็นไร นะครับบางที่ก็ต้องมีนะมี อย่างน้อยถังดับเพลิงที่เป็นผงเคมีแห้งอะไรอย่างเงี้ย นะครับระบบไฟระบบสัญญาณอุปกรณ์อะไรต่างๆครับ ต่อมาพื้นที่ดูเลยครับการกำหนดพื้นที่รถมันวิ่งในจุดที่เขากำหนดหรือเปล่าไม่ใช่เขามีป้ายห้ามโฟล์คลิฟต์เข้า ห้ามโฟล์คลิฟต์เข้าบริเวณพื้นที่เป็นพื้นที่ที่คนทำงานอะไรเงี้ยเราต้องดู นะครับกำหนดตีช่องนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นโกดังเก็บสินค้าพื้นที่การทำงานยกโหลดของรถมาส่งของมารับของ จุดรถบรรทุกที่มาส่งของจุดโฟล์คลิฟต์ที่ไปเข้าของคุณจะต้องดูให้ cover นะครับในให้ดูบริบทของการทำงานของรถโฟล์คลิฟต์ของเราสังเกตนะครับแล้วก็มาจัดทำเป็นแผนแล้วก็มาทำ checklist แล้วก็ไปทวนสอบประมาณนี้เนาะเกี่ยวกับพื้นที่เนาะ ต่อมานะครับคุณสมบัติพฤติกรรมอย่างที่ผมบอกนะครับว่า เฮ้ย คุณไปดูเกี่ยวกับ พฤติกรรมอันนี้เรื่องการอบรมเรื่องใบอนุญาตเรามีอยู่แล้วแต่ให้คุณไปทวนสอบเพราะมันจะมีบางคนที่ไม่ได้ผ่านการอบรม ที่ไม่เคยขับโฟล์คลิฟต์แต่อยากใช้โฟล์คลิฟต์
อืม
เป็นการฝ่าฝืนเนี่ย เพราะฉะนั้นคุณต้องสังเกตต้องทวนสอบต้องหมั่นสังเกตพฤติกรรม ทั้งคนที่ผ่านการอบรมและไม่ผ่านการอบรม เนาะ การติดตามเอกสารนะครับสนับเอกสารนะครับคู่มืออะไรต่างๆแบบบันทึก checklist นะครับแม้กระทั่งถ้าลงลึกไปหน่อยก็การฝึกอบรมนะครับ competency training matrix นะครับพนักงานตำแหน่งโฟล์คลิฟต์นะครับกำหนดว่ายังไง นะครับตั้งแต่ job description ประมาณนี้เนาะการซ่อมบำรุงนะครับมีความรู้เรื่องการซ่อมบำรุงกำหนดการซ่อมบำรุงหรือเปล่านะก็จะวนไปวนมานะครับ การตรวจติดตามทำงานร่วมกันนะครับมันคล้ายๆการตรวจพื้นที่การทำงานของรถโฟล์คลิฟต์ นะครับแต่เรามาดูว่าถ้าเราจำเป็นต้องทำงานร่วมกับพื้นที่อื่น เราควรกำหนดจุดการทำงานอยู่กึ่งกลางหรือว่าเราควรจะตกลงระหว่างพื้นที่ เพราะฉะนั้นคนในพื้นที่จะต้องมา discuss กันหรือมาพูดคุยกันโฟล์คลิฟต์ทำงานนะผมทำงานตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นโดยหลักสากลโดยหลักปฏิบัติเราจะไม่ทำงาน overlap หรือไม่ทำงานทับซ้อนกันต้องตกลงกัน นะครับสังเกตข้อที่7นะครับเครื่องจักรกลที่ทำงานเคลื่อนที่นะครับต้องไม่มีคนเข้าใกล้ระยะ5เมตร ยกเว้นจะมีเอกสารระบุ ที่ผมเห็น ข้อกำหนดมาตรฐานการเข้าใกล้ เครื่องจักร 1ที่ผมเห็นจะมีรถโฟล์คลิฟต์2จะมีการทำงานกับรถแบ็คโฮ ที่เห็นนะ แล้วก็เครื่องจักรชนิดอื่นที่เกิดการหมุนเหวี่ยงแล้วก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้า นะครับจะมีการกำหนดระยะคนเข้าใกล้หรือคนทำงานกับเครื่องจักรเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันลงรายละเอียดลึก ถ้ามีหลักสูตรต่อไปแล้วกัน
5 เมตร
ในนี้กำหนดไว้5 เมตร
อืม
ประมาณนี้เนาะ จุดจอดนะครับอันนี้เวลาจอดรถต้องปลดเกียร์ว่างก่อน เนาะต้องปลดเกียร์ว่างก่อนดึงเบรกมือนะครับวางงาลงกับพื้นอันนี้เรามองไปแล้วเราตอบได้อยู่แล้วนะครับ ในภาพการ์ตูนที่ผมเคยบอกนะครับ หลักการเขาบอกว่าต้องปลดกุญแจออก บางหลักการก็บอกว่าไม่ให้ปลดกุญแจออก
อืม
หลักการที่บอกว่าปลดกุญแจออกเพราะอะไรครับเพราะกันผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องหรือว่าคนที่ไม่รับอนุญาตเนี่ยขับรถโฟล์คลิฟต์
อ่า
แต่มองตรงกันข้ามครับถ้าเกิดในกรณีฉุกเฉิน แล้วรถโฟล์คลิฟต์มันไปติด บริเวณทางที่อพยพมันไปติด อุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ดับเพลิงอะไรเงี้ยหรือไปติดเส้นทางดับเพลิงอย่างเงี้ย ถ้าคุณไม่เอารถไม่เอากุญแจเสียบไว้เรียบร้อยครับ เนาะแต่มันมีที่
ทำไมมันถึงต้องไปติดฮะอาจารย์
อะไรนะครับ
ทำไมมันถึงต้องไปติดครับ
มันอยู่พฤติมันย้อนกลับไปพฤติกรรมพนักงานนะครับมันมีจุดจอดแต่ไม่จอดไงไปจอดขวางประตูออกฉุกเฉินไปจอดขวางทาง
อ๋อ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราวิธีแก้คือเรากำหนดไปเลยว่าจุดจอดรถโฟล์คลิฟต์ แต่ถ้าเราไม่ได้กำหนดจุดโรงงานไม่กำหนดจุดถ้าเขาไปจอดนะครับแล้วเขาเอากุญแจออก แปลว่าอะไรครับแปลว่าเขาก็ไม่ได้ทำผิดนะเพราะเขาไม่มีจุดจอดให้เขาอย่างเงี้ย
อ่า
แต่มันผิดตรงที่ว่าไปจอดขวางทางออกฉุกเฉินมันก็จะไปลิงก์กับกฎหมายอื่นกฎหมายป้องกันอัคคีภัยอะไรเงี้ย
อืม อ่าอ๋ออ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องดูบริบทนะครับเนาะจอดในที่นะอย่าไปจอดบริเวณที่เกิดไกลเกิดไฟไหม้อะไรเงี้ยจุดจอด
อืม
จบแล้วอาจารย์
โอเคครับเฉียดฉิว <laughs> ก็สี่ทุ่มมาแหละสี่ทุ่มมาแหละครับโดยปกติแล้วก็จะกะไว้ว่าประมาณสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มนะครับก็ขอบคุณอาจารย์บิวมากเลยวันนี้นะครับทุกท่านที่จะสอบนะครับเราจะส่งลิงก์ไปที่ไลน์กลุ่มใหญ่นะครับไลน์กลุ่มใหญ่นะครับ
มีคำถาม
แล้วก็ทุกท่านอยากได้เอกสารนะส่งลิงก์เข้าไปในช่องแชทแล้วนะไปดาวน์โหลดเอาเลยนะ ดาวน์โหลดเอานะ เข้าไปที่ช่องแชทนะ
ประมาณ
สวัสดีครับ
ตัวนี้
พี่เจี๊ยบจะถามเหรอครับหรือยังไงครับ
ช่องแชทมันอยู่ไหนอะอาจารย์เสก
อ๋อ
ถ้าของท่านไม่โผล่ขึ้นมามันน่าจะอยู่ตรง ข้างๆที่มันเป็นที่เป็นคำว่ามอ กดเข้าไปที่สาม ไม่ใช่สิมันจะอยู่ตรง reaction เหรอมันจะมีช่องแชทไหม บางคนที่ไม่ขึ้นนะ
ช่องแชทมีครับแต่มันไม่มี
อ๋อไม่มี
เพราะผมใช้ iPad
อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาต ไปส่งลิงก์ให้ในกลุ่มใหญ่แล้วกันเนาะ
ครับผมโอเคโอเค
ครับ
ขอบคุณครับ
เอา
ครับ พูดถึงอาจารย์เจี๊ยบครับ
ขอบ ครับ
มีเอกสารตีกลับมาฮะ อยู่เนี่ย
ครับผมทิ้งไว้นานไปหน่อยโทษที
อ๋อ โอเคโอเคครับไม่เป็นไรครับ
ครับไม่ใช่ที่อยู่เปลี่ยนอะไรหรอกผมเข้ามาแล้วไม่มีคนรับให้เขาก็เลยไปเก็บไว้ที่ไปรษณีย์แล้วผมก็ลืมเลย
ไม่มีคนรับ อ๋อครับผมครับผม
ครับผมขอโทษทีขอโทษที
ครับผมไม่เป็นไรครับ
แล้วจะส่งมาใหม่เดี๋ยวคิดค่าใช้จ่ายกับผมก็ได้ไม่เป็นไร
อาจารย์ โอ้ <laughs> ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
ครับผม
มีท่านใดอยากสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
แต่ขอบคุณอาจารย์เบญจมินทร์ครับโอ้วันนี้อธิบายได้ดีมาก
อ๋อ ครับผมยอดเยี่ยมเลยเดี๋ยว
ครับ
อยากได้แผนการซ่อมบำรุงที่เชื่อมโยงกับระบบ
อะไร
safety ของรถโฟล์คลิฟต์อะครับ แนวทางมาตรฐานนะครับ
ฮะ
อะไรนะ
เสียงขาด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 ในหายครับ <laughs> พยายามตั้งใจ
คืออยากได้แผนงานที่เป็นมาตรฐานของ งานโฟล์คลิฟต์อะครับแผนงานซ่อมบำรุงครับ
อ๋ออยากได้งานซ่อมบำรุงเหรอครับ
บริษัทผู้ผลิตไหม
ส่วนใหญ่ต้องมาจาก manual นะ manufacturing นะ
อืม
อ๋อถ้าเป็นงาน PM ใช่ไหมครับว่าจะวางแผน PM ยังไงใช่ไหมฮะ ถ้าวางแผน PM เนี่ยก็อย่างที่อาจารย์บิวบอกเลยนะเมื่อกี้เนาะก็คือก็ยึดตาม manual เขาไปเลย โอเค
มีคำถามไหมอาจารย์ที่ผมบอกอ่ะของ OSHA ที่เป็นรหัส ที่บอกว่า เครนไม่ใช่เครนโทษที forklift operator อะครับ
อ่า
ของ OSHA ที่ผมหยิบมา ก็คือเขา request employer เลยครับ ที่ว่าจะต้อง ใส่ การ inspection แล้วก็ maintenance อะ ต้องอยู่ในหลักสูตรอะต้องอยู่ในหลักสูตรที่ผมบอก
อ๋อหลักสูตรของโฟกลิฟต์เขาเนี่ยที่ต้องเก็บ spare นี่นะ10 ชั่วโมง30 ชั่วโมงนี่นะ
เห็นรูปแล้วนึกได้ถามอาจารย์เบญจมินทร์เคยเห็นเขาเอาแก๊ส
ครับ
LPG ไปวางแล้วก็ใช้เป็นเชื้อเพลิงไหมครับ
มีครับเคยครับ
เอ้ยอย่างนั้นถือว่าผิดใช่ไหมดัดแปลง
ไป
ไม่ครับอาจารย์มันมีกฎหมายของกรมโรงงานที่กำหนดมาตรฐานโฟล์คลิฟต์ที่ใช้ LPG
อ๋อได้ใช่ไหมครับได้ใช่ไหม
ครับ
อืม
มีประกาศของกรมโรงงานนะครับ
ประกาศกรมโรงงานเลยนะ
ว่า ประกาศกรมโรงงานผมลืมพูดไปมีประกาศกรมโรงงานอยู่ว่าโฟล์คลิฟต์จะใช้
อืม ครับ
LPG เนี่ยต้องมีอะไรมี safety valve มีตัวล็อกมีอะไรเงี้ยเขามีกฎหมาย
อ๋อ อนุญาตให้ใช้ได้
ครับ
ครับผม
แต่ว่าถังเขาจะเป็นเฉพาะทางนะ
ใช่ครับ
ไม่ถัง ถังอย่างนี้เลยครับถังหุงข้าวนี่เลยครับ LPG
โอ้ยทองหุงข้าวมันไม่น่าใช่นะ
ใช่เขียวๆงี้เลยครับไปวางไว้ใต้เขาเนี่ย
ถังบ้าน
แต่วาล์วมันไม่เหมือนกันนะถังเขียวเหมือนกันแต่วาล์วไม่เหมือนกันนะ
มันเหมือนกันอาจารย์ถังเหมือนกันหัววาล์วไม่เหมือนกันนะ
อ๋ออ๋อต้องไปดูอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ไปดูหัววาล์ว